ข่อยอะยิ่งคือตอนนี้ยังอืม <laughs>
ยานแต่
เอ้ยเนาะ
เบื่อคือท่านได้ตั้งใจ
ถามทั้งสร้างเลยก่อน
ลุงหนวดหาแต่เรื่องลุงหนวด
แม่
คันเรื่องดีก็ยังฟังอยู่คันเรื่องบ่ดีบ่อยากฟังเลย
ก่อนเจ้าจะกลับบ้านกลับซองอะนะ
โดย
เออมีเรื่องถาม
หวังว่าจะเป็นเรื่องดีเนาะ
กาว่าเรื่องดีก็ว่าได้
โดย
อ่าคือมีมีทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นนะเพิ่นถามลุงหนวดมา อยากให้ทั้งไอ้สร้างทั้งสามคนนี่อ่าคำนวณเบิ่งว่าที่เอิ้นหยังซ่อมแซมหลังคาให้ทั้งแม่ตู้
โดย
อ่าว่าที่สร้างนี่สิเอาน้ำเท่าใดแบบใดเพิ่นว่าซั่นนะมานี่พี่น้องเปิดมาในคลิปนี้ภาพนี้เนาะก็ กลับมาฝนกับเดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวก็ฝนสิตกอยู่พี่น้องพายุดีเด้นี่พี่น้องเอ้ยเนาะพายุที่ทำใส่ออกพรรษาบ่ด้วยจังใดเนาะใกล้นะหลายคู่หลายคนเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำกับฝนก็โอ้ยพี่น้องเอ้ยทำข้าวกะตายอยู่ตนอยู่พี่น้องเอ้ยก็ไล่ต่อไปก็จะเป็นน้ำหนวดกันแหละพี่น้องเนาะเพราะหนวดก็อีกบ่เฮิงก็สิได้เมื่อได้เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำคือกันนะพี่น้องเนาะน้ำหนวดก็ได้ตอนนี้ก็ยืนอยู่หน้าเฮือนหน้าซ่านบ้านของน้องพันธุ์เพิ่นพี่น้องเนาะคือยังว่าเป็นวินเป็นเวียนอยู่พี่น้องเอ้ยว่าจังใดนี่แหละเนาะอันนี้ก็ยังบ่ได้ถามเบิ่งคือกันอื่นก็กราบทักทายสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสีเบิดสุขุสู่คนจะเป็นทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศทางหน่วยก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนวดพาเพลินคือเก่าคือเดิมเพิ่มเติมก็ขอขอบคุณขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้องที่เบิดสุขุสู่คนรวมถึงผู้ใหญ่ใจดีที่ไว้วางใจให้กับทางหนวดมาโดยตลอดเนาะเบิ่งกับพวกข่าวโฆษณาแล้วก็ที่ไว้วางใจให้สำหรับผลิตภัณฑ์บุญแต่ละเคสแต่ละครอบครัวคือเก่าคือเดิมเนาะฮะก็ลุงหนวดเปิดมาในคลิปคลิปนี้เนาะพี่น้องก็มีอยู่สองสองเรื่องสองอย่างเนาะที่ว่าลุงหนวดสิอ่าเรียกว่าจังไดพี่น้องเรื่องหนึงก็ถือว่าอยากตอบคอมเมนต์เนาะอ่าเอาเอาเป็นเอาเป็นเรื่องแรกก่อนเรื่องแรกที่ตอบคอมเมนต์กันเนาะคือเรื่องแรกนี่ตอบคอมเมนต์คือทาง เอฟ ซี เพิ่นถามมาเนาะว่าลุงหนวดน่ะคืออ่าอาสร้างเมื่อนี่ลุงหนวดบ่ได้เฮ็ดห้องน้ำห้องครัวให้น้องพัดมันบ่ว่าซั่นเนาะอ่าเนาะเพิ่นก็เพิ่นอาจสิบ่ได้เบิ่งส่วนตัวใดที่ว่าเป็นบ่ได้ตามทุกคลิปหรือว่าจังใดเนาะลุงหนวดก็ส่วนนี้ก็อ่าก็ลุงหนวดก็อธิบายเลยลุงหนวดอธิบายในคลิปนี้เด้อพี่น้องเนาะส่วนห้องน้ำเฮือนครัวที่ว่าลุงหนวดจะทำให้ทั้งน้องพันเพิ่นในขณะนั้นตอนนั้นลุงหนวดมีงบอยู่ห้าล้านกีบพี่น้องเนาะแต่เนื่องจากว่าเงินห้าล้านกีบแหละมันเฮ็ดหยังบ่ได้มันบ่มีมาเพิ่มเติมเนาะพี่น้องมันบ่มีมาเพิ่มเติมเลยแต่ทีนี้ อ่างบทาง ตัวเฮือนใหญ่นี่เบิดพี่น้องเนาะงบทางตัวเฮือนใหญ่นี่เบิดแหละ มันเบิดแล้วมันมีงบเข้ามาเพิ่มเติมบาดนี้มันงบบ่พอ ลุงหนวดก็เลยเอางบส่วนที่ว่าห้าล้านกีบที่ว่าจะไปเฮ็ดเฮือนห้องน้ำเฮือนครัวแล้ว มาซื้ออุปกรณ์มาเฮ็ดเฮือนใหญ่น้องเพิ่นเนาะ อ่าตอนนั้นก็ถือว่าบ่มีแล้วพี่น้อง งบของน้ำเฮือนครัวน่ะบ่มีเลยตอนนี้นะเนื่องจากว่าถ้าว่ามีงบ สิมีเข้ามาเพิ่มเติมหรือว่าจังใดตัวนี้ก็ถ้าเบิ่งอีกทีเนาะพี่น้องแต่ว่าในขณะนี้ ในขณะนี้มันบ่มีแล้วเนาะก็ถือว่า อ่า แจ้งส่วนนี้ไปพี่น้อง และก็เป็นเรื่องที่สองก็คือเรื่องที่ว่า เอ่อ เรื่องที่สองก็เป็นเรื่องอันนั้นพี่น้อง ก็ถือว่าเป็น ข่าวดีก็ว่าได้บัดนี้เนาะพี่น้องคือ มีผู้ใหญ่ ใจดี เพิ่น ถามลุงหนวดมาพี่น้องเนาะถามลุงหนวดมาว่าให้ลุงหนวดนี่ ไปถามเบิ่งช่างว่าซั่นเนาะถามช่างว่า อ่าอยาก ทางผู้ใหญ่เพิ่นอยากเฮ็ดอันน่ะ ซ่อมแซมหลังคาให้ทางแม่ตู้เพิ่นเนาะว่าช่างเพิ่นนี่สิเอานำเท่าใดเอาแบบใดว่าเนาะพี่น้องเนาะก็ อ่าส่วนนี้ก็ลุงหนวดก็เลยสิถามทางช่างเพิ่นเนาะว่าเพิ่นสิเอาถูกหรือว่าจะเอาแพงหรือเอาแบบใดพี่น้องเนาะถ้าว่ามันสมมาพาควรทางอ้ายเพิ่น หรือว่าทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอาจสิ อ่า เอิ้นว่าจั่งใดอันลุงหนวดก็ ลืมไปแล้วอันว่า อาจสิได้อาจสิซ่อมแซมหลังคาให้ใหม่เนาะพี่น้องถ้าว่ามันก็ บ่ มันแพงเพิ่นก็อาจสิ อ่า หยุดบ่หรือว่าจั่งใดเนาะพี่น้องก็ถ้าติดตามเบิ่งนำกันคือกันเนาะพี่น้องเนาะก็มีแต่ว่านะลุงหนวดก็ทำหน้าที่เป็นสะพานบุญให้ทางผู้ใหญ่เพิ่นอย่างเดียวเนาะพี่น้องเนาะอ่ะก็จั่งใดก็ขอบคุณขอบคุณทางผู้ใหญ่เนาะใจดีที่ว่ายังอ่าได้ มีน้ำอกน้ำใจที่ว่าได้ถามไถ่มาทาง เฮือนแม่ตู้เพิ่นเห็นว่ามันรั่วเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวก็ถามทางเพิ่นเลย หึ อ้าวยังไงก็ว่าเป็นวิน โดยโดย เป็นไง ฮะ
ก็เป็นวินลุง
เป็นวิน
โดย
อืมวินแบบ วูบนี่บ่
ฮะ
วูบบ่
โดยสบาย
บ่แบบวูบวูบวูบมันแบบแบบว่าเป็นวินนี่อันวูบแบบว่ามาบาดเดียวนี่บ่
โดยครั้งแรกหันนั่ง ลงเบิ่งแบบนี้เลยชึ่งอยู่ลุง เลย
อืม
จู่ๆก็วินมันถ้าข้อยบ่ได้ตั้งใจหันสงสัยถึกคันไดอันนั้นแล้ว
เออ อืมเป็นวินพี่น้องเว้ย เมื่อกี้นี่ ตกมาแต่เฮือนหลังเก่าเมื่อกี้นี่ ปุเลยเนาะ
โดย
อืมเจ็บบ่แหละ
บ่บ่ได้เจ็บลุง
แต่แต่ว่าเป็นวิน
โดย
อืมเป็นวินก็นอนนอนเฮือนหลังนั้นก่อนเด้ยจะไปนอนหลังนี้เด้ เออเฮือนถ้าได้ขึ้นเนาะ สิพานอนเด้อกันสิพักผ่อนนี่กัน
พาดับก็คือตามรอบ
ตาตอนแม่ ใช้เทียบเจาะกันตาไปไฟฟ้าดับ
อืมกูดัง
ตู้เย็นเลย
เออ เดี๋ยวจะลงมานั่งคุยพี่ก็จะเข้านึงจ้ะเพราะว่านี่จะไปพักผ่อน อืมฮะ อ่าเดี๋ยวนั่งคุยนะกับแม่ตู้น้ำเนี่ย เนาะตู้เว้ย อ่า
ตัวปะไหนตะกูปะไหน
เดี๋ยวสบายดีเด้อน้องไปเด้อ เออสบายดีทำแม่ตู้น้ำ
เออกูกิอะไรกินี่
อืม
ก็ตะกูเทมเลย
เออ อ่าคือ ทั้งลูกอยากมีเรื่องอยากถามเด้อ
ถามได้
ถามอันว่า มีทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น อยากซ่อมแซมหลังคาให้ทางแม่ตู้นี่สิว่าจังใดเนาะ
จ้า
หั่นนะ
ลูกเอ้ยจ้าถูกทางดีใจ
บ่บ่ว่าจังใดติ
บ้า
อืม
แหงนก ใจหัวนี่แหละลูกเอ้ยเห็นชอมให้จ้ะ
โดย อืม
มันเปิดเกิดอีต้นชาติ
เดี๋ยวผู้ดีมีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นน่ะเห็น มือนั่นเนาะมือก่อนน่ะที่ว่าทั้งลุงหนวดได้ลงคลิปไปแล้วพี่น้องเห็นเห็นทั้งไอ้สร้างเพิ่นขึ้นไปอุดหลังคาให้ทั้งแม่ตู้เพิ่น
แม่
และที่นี่ เพิ่นก็เลยถามลุงหนวดมาว่า อยากซ่อมแซมให้ และ ว่า สร้างนี่สิเอาน้ำสไลเพิ่นว่าเนาะแต่ว่า แต่ว่ายังบ่ทันมีงบมาเนาะแต่ว่ามีแต่ว่าเพิ่นก็ถามเบิ่งก่อน
จ้า
อ่า บางเทื่อบางเทื่อว่า ถามไปแล้วบางเทื่อแม่ตู้เพิ่นอาจสิอยากอยู่เฮือนหลังเก่าบ่อยากซ่อมแซมก็เป็นไปได้เนาะเฮ็ดที่เฮ็ดไปรู้เลย
<laughs> เป็นเพิ่นชอมให้ก็จะทุเลยลูกเอ้ยอยากอยู่บันดีทุกมนเปิดว่า
อืม
อันนี้มันหัวแล้วลูกชายหันขึ้นอีตนแล้วก็ ชอมให้ติดให้
อืม
ก็ว่าจะทุเลยแพงเอ้ยให้จะมันจะยืนลูกเอ้ย
โดย
อยากอยู่กับลูกนี่ก็บ่เป็นอยู่ลูกเอ้ยชำนี้ให้ปะให้ลูกหลานอยู่
อืม ก็ว่า
จะว่าจะว่า
ก็มีซ่อมก็ดีเนาะก็ว่ามีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเฮ็ดให้พี่น้องเอ้ย
เปิดขึ้นอีตนแล้วก็จะทุลูกเอ้ย
ก็ขอ
ว่ายัง
ขอให้ได้เนาะ
ขอให้ได้ให้ชมความมุ่งมั่นปรารถนา
เอ้ยเนาะ
ไม่ขึ้นเทือนนี่ว่าสิไปเอาน้องกะสิไปคนเดียวก็ว่าหันไป
อืมไปเอาน้อง
โดย
สิไปแบบใดล่ะ
ย่างเอา
ย่าง
โดย
อืมสิไปมื้อใดล่ะ
ก็ มื้อแรกไม่อากีแบบอากีเบะสบายก็ไปลีจัน
เจ้า ก่อนเรา
น่ะก็ไปชอบดงรวม
เออตีโอ้ยบ่เป็นบ้าวันนั้นลูกเอ้ย
อืม
จากมือใดมือใดนู่นขึ้นเฮือน
เออ
น้อง
คำว่าเจ้าอยากเอาน้องเจ้ามาดินก่อนก็ไปเอามาได้แต่ว่า
เออเออ
แต่ว่าเรื่องขึ้นเฮือนน่ะเราก็ยังบ่รู้ว่าเป็นมื้อใดเนาะตู้เพียงแต่ว่า
เออ เออ
โดยก็
อืม
ให้วิทย์เข้าพรรษาอยู่ในบ้านนี้ก่อนแบบอยู่พะลานหั้นแล้วก็จั่งค่อยไปเอาถ้ามีเวลาก็
อืม อืม
ย่างไป
อ่ะลุงหนวดสิ
ก็ได้
ถ้าลุงหนวดสิถามเรื่องหนึ่งเจ้าอยากให้แม่เจ้ามาร่วมยินดีนำอยู่บ่
บ่ได้แล้ว
อืม
เป็นไปบ่ได้
เป็นไปบ่ได้ลุงถ้าทางน้องหั้นก็คิดอยากให้แม่มาร่วมอยู่แต่
เออ
เพิ่นมีครอบครัวใหม่แล้วก็ให้ทางแม่เพิ่น
เอ่อตอนนี้เพิ่นมีครอบครัวใหม่แล้ว
บ่ ทางพ่อก็มีครอบครัวใหม่แล้วก็ทางแม่เพิ่นก็บ่ไปดอกก็
อ๋อ อ่า
บ่แม่นแนวสิไป
ให้ทางน้องเพิ่นมา
อืมอืมอืม
มาลิ้นซื่อๆนะ
ว่าง่ายๆถ้าว่า ผู้เป็นลูกจั่งใดก็อยากให้มาอยู่แล้วเนาะ เพียงแต่ว่าเราก็ฝืนบ่ได้เนาะ
ว่า เออ
อ่าพี่น้องเอ้ย
ให้น้องมาเล่นซื่อๆนะบ่แม่น
อืมอืมเออน้องมาดิ้นมาหยังก็ได้เนาะ
มา เล่นนำอื
ทราบมื้อขึ้นเฮือนขึ้นศาลแต่ก็มื้อสิขึ้นเฮือนขึ้นศาลก็มีแต่โทรบอกแม่แหล้วเนาะ
ม
โดย
โทรบอกนัดหมายเพิ่นนั่นแหล้วว่า เออมื้อนี้ลูกสิได้ขึ้นเฮือนใหม่นอนเฮือน นอนเฮือนใหม่ไต่เฮือนงามแม่เด้อเนาะก็บอกเพิ่นเท่านั้นแหละมาบ่ได้ก็ อืมก็
เพิ่นบ่มาดอกเพิ่นสิมาเฮ็ดหยัง
อืม ก็ส่วนนี้ก็ อ่าเป็นเรื่องครอบครัวของน้องเพิ่นพี่น้องเนาะหนวดก็สิบ่อ่าบ่บ่บ่ขอก้าวก่ายเนาะแต่ว่าหนวดก็แค่ถามซื่อแบบว่าในนามที่ว่า
อืม
อ่าเราเราก็อยากอยาก ว่าไงเราอยากถามความรู้สึกจากน้องเพิ่นซื่อๆเนาะ
มา
อืม อืมเว้าเรื่องแม่มันไห้โลดพี่น้อง
เอ้ยจะกันไปบ่ได้เจ กันนะกันนะ
อืม เว้าแม่มาแล้วไห้โลดข้อยอะ ยิ่งคือตอนนี้ยังอืม
ยานไป้
เอ ยเนาะ
เฮ็ดเวียกกันนะตั้งใจไป
อ่าก็มีแต่เฮ็ดให้เพิ่นภูมิใจแหล้วเนาะ
เออ
อ่า เฮ็ดได้ซะในเมื่อมัน บุพเพสันนิวาสเรามันบ่ได้อยู่นำกันเนาะ
เออยามัน
อืม
แหละ
มีแต่ตั้งอกตั้งใจ อนาคต
มีเงินก็ช่วยเนาะ
แม่น
เงินในกรรม
เออได้เงินได้คำมาก็ไปเยิบยิบยอเพิ่น
เฮามีตั้งใจ เออยอเพิ่นบนคนลูกเอ้ย
อืม เรื่องนี้เราก็เข้าใจดอกเนาะเรื่องมาบ่ได้ก็พี่น้องเอ้ย
มา
หลายผู้หลายคนมันก็ว่า
เออ
อยากให้อยากให้แม่นะแม่เพิ่นน่ะมาอยู่ว่าเนาะแต่ว่าเราก็ต้องคำนึงถึง
มันเออ
ทางทางนี้นำเนาะพี่น้อง
แม่นจะ
ความรู้สึกของน้องเพิ่นนั่นคิดแค่ว่าเอ่ยว่าคำว่าแม่ซื่อก็ยังไห้เอาส่ำนั้นน่ะพี่น้องจักมาหรือบ่อยากให้มาเท่านั้นแหละ
จากกัน
เออ เอ้ยเนาะก็มีแต่สู้ๆแหล้วน้องเอ้ยอืมได้บัดนี้อนาคตก็เริ่มพลิกผันชีวิตตัวเองนะให้มันดีขึ้น
เออตั้งใจตั้งตั้งใจ
เนาะ อืมตั้งอกตั้งใจแล้วเฮ็ดได้ซะ
ดูเด้อ ตั้งอกตั้งใจ
อืมเอาเดี๋ยวลุงหนวดสิไปถามช่างเพิ่นกับแม่ตู้มากันก็ได้หรือว่าน้องเพิ่นมาอ่าเนาะก็ว่านั่นก็ขึ้นไปนอนเด้อเอาปวดหัวก็ได้โดยโดยน้องเพิ่นก็สบายพี่น้องเอ้ย
ช่าง ไม่จ้า
แต่อย่าอย่าขึ้นไปลักนอนเฮือนหลังนี้เด้อเฮ้ย
เออจะแบะได้ดอกมันตันนะ
เออ
แทงแม่บัว
อืมฮะเดี๋ยวมีตู้มาพี่เด้อตู้เด้ออ่า
เนี่ยจะแบะ
บ้านนี้บกตัดมาผ่ามาในคลิปนี้พี่น้อง อ่า เมื่อเบิ่ง ก็ พากระจงพากระจาดมันก็เละเทะไปเบิดเนาะพี่น้องเอ้ย โอ้ บาดนี้โอ้รอถ่ารถเนาะบาดนี้เนาะแต่งตัวโก้ อยู่
เมื่อแล้ว
โอ้ยแต่ตีหาไว้ลุงหนวดเลย
ตีหาผู้
บูดหมดแล้ว
โดยโดยโดย
บูดหมดแล้วสบายดีเด้อลุงหนวดเด้อสบายดีเด้ออีลุงหนวดเด้อทุกท่าน
โดยโดย โดย อ่า
ถามเรื่อง
ทักทายกันตอนบ่ายๆเนาะ
เออแต่งตัวโก้ถ่าแต่ตีหาดิ
โอ้ถ่ายตีหาเน่าหมดเลยนะ
เน่าวะเลย
ที่ไปเปลี่ยนเครื่องใหม่ก็บ่มีแล้วเนาะเบิดเลยเด้
บ่มีแล้วเบิดแล้วเบิดงบแล้ว
หมดแล้ว
เออเนาะ
นุ่งนุ่งจนเบิดใส่เครื่องเลย
อาจจะมันอยู่วงแจ้งๆอยู่เหมือนกันได้ อ่าหนวด
นุ่งจนเบิดงบ
อ่า
หันได้ไหม
อ่าหันไว้
หันได้เบิดมาข้าง
ติด อ่า <laughs> มันมาข้างดิติดไม้
หันหน้า
อ้าวบานี่อยู่ ซ่อนแท้ทางหน้าผมมัก
เอาจะช้อนทั้งก้นเด้
เออจะโอ้มักซ่อนทางก้น
เวนนา
แล้วจงอ้างมาเห็นอะไรจะไหน
มันบ่อยากแจ้งอะไรอาจเลย
ทางใด
จะมาอยู่ที่
ยังไง เอาเอามอง
เปิดตัดผ่ามานี่ อ่ะพอดีทางลุงหนวดอยาก มีเรื่องแนวที่ถามทั้งช่างเลยก่อน
ลุงหนวดหาแต่เรื่องลุงหนวด
แม่นอันนี้ได้
ถ้าเรื่องดีก็ยังฟังอยู่ถ้าเรื่องบ่ดีบ่อยากฟังเลย
แม่น
ก่อนเจ้าจะกลับบ้านกลับซองอะนะ
โดย
แม่น
อ่ามีเรื่องถาม
หวังว่าสิเป็นเรื่องดีเนาะ
กาว่าเรื่องดีก็ว่าได้
โดย
แม่น
อ่า คือมีมีทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นนะเพิ่นถามลุงหนวดมา อยากให้ทั้งไอ้สร้างทั้งสามคนนี่ อ่าคำนวณ เบิ่งว่าที่เอิ้นหยังซ่อมแซมหลังคาให้ทั้งแม่ตู้
โดย
ว่าที่สร้างนี่สิเอาน้ำเท่าใดแบบใดเพิ่นว่าซั่นนะ
ชอบไหม
ในในการซ่อมแซมนะลุงหนวดอยากฮู้ว่าซ่อมแซมแบบใด
โดย โดย
อยากฮู้อยากฮู้ว่าเพิ่นให้ซ่อมแซมแบบใด
ซ่อมแซมหลังคา
ซ่อมแซมหลังคานะแบบว่ายกหลังคาใหม่บ่หรือว่า รื้อออกมาแล้ว มุงสังกะสีตัวเก่าบ่ให้มันรั่วซื่อๆเอาแผ่นใหม่เลย
บ่บ่เอาเอามุ้งใหม่ แม่น
เป็นสังกะสีบ่หรือว่าเป็นอะลูซิ่ง
จังว่าเด้อตัวนี้
โดย
อาจเพิ่นยังบ่ได้ตอบ
โดย
ว่าเป็นสังกะสีอะลูซิ่ง
โดย
หากแต่ว่าส่วนใหญ่ครับเราได้เฮ็ดซ่อมแซมมันก็ต้องเป็นอะลูซิ่งนั่นเนาะ
แม่น
อ่าเพราะว่าในเมื่อได้เฮ็ด
โอกาสตามตามตามที่ว่า
โอกาสหัวมันสิน้อยกว่า
แม่น
ติดตามติดตามผู้ใหญ่เพิ่นทุกท่านมาเนาะบ่ว่าสิเป็นการซ่อมแซมบ่ว่าสิเป็นหยังถ้าเพิ่นเปลี่ยนแล้วมักสิเป็นอะลูซิ่ง
ช่วงเดียว
แม่น
โดย
เพราะ
ตามติดตามผลงานเพิ่นมาว่า
แม่นอยู่เพราะว่าคำว่าเฮากระเทินได้เฮ็ดรอบเฮ็ดแล้วก็อยากให้มันมั่นคงไปแน่เนาะ
โดย
เพราะว่าสังกะสีตัวนั้นมันก็
บางแห้งนะ
หนึ่ง
คือเจียนี่จับมือจับจีกข้างขา
แม่น
สังกะสีใบตองกล้วยยังหนากว่านะสังกะสี
โอ้ตองกล้วยนี่หลายๆใบนี่ยังหนักเด้อันนี้นี่สังกะสีนี่นี่
เบาอันนี้
สิบแผ่นนี่ยัง แบก อันขี่รถจักรได้เฉยเนาะ
แม่นนะพอไปจับมันก็ปืนมันก็ยังจะจะขาย
แม่น
คันคันสมมุติว่าเป็นอะลูซิ่งแล้วขอแนะนำสองรายการ
<laughs> พอจะติดอันนั้นให้นะ
โดย
หนึ่งมาก็มีสองรายการที่ว่าการเปลี่ยนการเปลี่ยนเนาะ
โดย
เฮาได้รื้อพัดลมอาจสิแตกเสียหายพัดลมเฮาอาจจะได้เปลี่ยนใหม่
อ่า โดย
พัดลมมีแน่นอนอยู่แล้ว แล้วก็
อืม
ฝั่งนี้เฮือนทางนี้ก็ข่าวก็ห่าง ก็ได้ได้เสริม
เออ
ห่างเลยดอก
คางได้เสริมข่าวอีก
<laughs> ห่างดอกก็ห่าง
อืม
เสริมข่าวใส่แน่ตัวหนึ่ง
เสริมเสริมข่าวอืมแล้วก็แป้นปันลมนี่ก็ถือว่าได้ได้เสริมใหม่เนาะเฮ็ดใหม่
โดยได้เฮ็ดใหม่
ซื้อใหม่ เว้าง่ายๆก็เบิ่งซื้อไปเลยแหละ
โดยเอาซื้อใหม่ไปเลยแหละ
อาๆ
มันก็ดอกแดกบ่ได้แล้วนะก็ได้
อืม
ที่ว่าแนมเห็นหั้นนะว่าซั่นซะ ก็มีสองรายการนี่แหละ
โดย อืม
เปลี่ยนข่าวนี่ก็ใส่บ่แม่นเปลี่ยนนะเพิ่มข่าวตัวหนึ่ง
เสริม
เสริมข่าวบ่แม่นเอามาเอามาตืม
เสริมได้ตัว
อ่าเสริม
มันห่าง
เสริมแต่ละร่องมันหรือว่าใส่ตัวเดียวเลย
เออ
ใส่ตัวเดียวเลย
เสริมเสริม
ใส่ใช้ป่ะนี่
ไล่ขึ้นมาให้มันถี่แล้วก็มันขาดแล้วก็ใส่
เออ
มันมันตัวเดียวได้นะ ก็จะเสริมใหม่หนึ่งสองสามสี่โต
บ่แล้วบ่แม่นเสริมแบบสั้นคือว่าเฮาไล่ให้มันถี่แล้วมันขาดตัวหนึ่งเฮาเอามาใส่ตัวมาเพิ่มใส่ตัวหนึ่งอะนะ
เออ <laughs> อืม
แต่สี่โตพอได้เสริม
อ่าก็มีแต่ให้สร้างคำนวณเบิ่ง
โดย
นะว่าเสริมจักเส้น เสริมไม้จักเส้นสองมาก็คือถ้าว่าแผ่นอนุซิงค์ใช้จักแผ่น เนาะแล้วก็
โอ้ เอาแบบจานวีเจ้า
เออ บ่เฮาเฮาเฮากระแทกเบิ่งคำนวณตัวนี้แล้วคำนวณจากว่าตัวเฮือนว่าข่าวมันได้ว่ามันจักเม็ดเฮาก็ฮู้ดอก แต่ว่าสมมุติว่าเจ็ดเม็ดอ้าว มันก็เจ็ดแผ่นอ้าว
กูกายได้นะแบบเก่ากันตัวตัวตัวอันนะแผ่นตัวซื้อมานี่ แมตสิบสองเซน
โดย
แต่ว่าบางบางบริษัทที่เห็นอันนี้ก็แมตหนึ่งเต็มๆนะก็ไล่นะก็เลย
อ่า
ตัวนี้ฮะแค่นั้นเอาบริษัทเก่าก็สิไล่เอาสิบสองเซนนั่นนะแมตหนึ่ง
อืม
เราแผ่นมา แต่ก็ไม่ได้ตัดกระเทินกันนะคือเก่าเนาะถ้ามันเรือจากชาวเซนกันไล่เต็มคือเก่านะ
แม่น อ่าซั่นเฮาเอาเอาสิไล่ ไล่เพื่อไว้ ข้อยสิข้อยไล่แล้วเฮือนหลังนี้น่ะ ข้างละแปดแผ่นปะ
มัน
อันนี้อันนี้นี่ค่อย บ่บ่เกินแล้วก็บ่หลุดนี่
ข้างละแปดแผ่นเนาะความยาวยังบ่ฮู้
ความยาวนี่เฮายังบ่ฮู้เฮาบ่ได้แทก
ตามข่าวมันเนาะ
มีแต่ว่าเฮาเขาว่าเฮา เขาว่ามีงบเข้ามาเฮ็ดก็จังเว้ากันเรื่องแทกตัวนั้น
โดย
ว่าสิสั้นยาว
แต่ตอนนี้ยังลุงหนวดยังฮู้ราคาเนาะ
แม่น
อ้าวจัดมีเจ้า
อ่าจัดไป <laughs> อืม
แต่ว่าเป็นเอาซิ่งอะเนาะ
อ่าเป็นอลูซิ่ง
ว่า
คิดเป็นอลูซิ่งไปก่อนเนาะคิดเป็นอลูซิ่งไปก่อนเนาะ
แล้วแหละเพราะว่าตัวนั้นมัน อ่า ตัวนั้นน่ะตัดปัญหาโลดตัวน่ะ ตัวที่ว่าสังกะสีน่ะ
เอาซิ่งน่ะเสริมข่าวบ่หรือบ่หรือว่าที่ว่าตัวเสริมหรือบ่เสริมตัวนี้
เสริมตัวหนึ่งอยู่นี่
บ่แม่นเสริมตัวหนึงเสริมให้มันถี่
เสริมให้มันทีตัวหนึ่ง
<laughs>
อืม
ได้ย้ายข่าวใหม่เฟื่องหนึ่ง
แม่น แล้วข้างข้างนั้นพอดี
ตอนนั้นพอดีนะ
คัน
อืม
สิย้ายครั้งใหม่คันเชิมคันเชิมฮะ
ข้างนี้ ย้ายข้างนี้
หมายความว่าสิสิย้ายข่าวยับขึ้นมา
ย้ายข่าวยับขึ้นไปหากันให้มันที
แล้วเอาตัวหนึ่งแล้วตัวหนึ่งมาใส่แทน
เอาตัวหนึ่งมาเพิ่มใส่ให้มันที
อืม
อ๋อแต่งัดงัดตัวเก่าออก
มันทุบๆขึ้นมา
งัดตัวเก่า
อ๋อบ่ได้บ่ได้
ทูดขึ้นไปให้มันที
บ่ได้เสริมเป็นวางขึ้นแล้วบ่เนี่ยเรา
บ่ได้บ่แม่น
เขาก็
เออแม่นๆ
ว่า
แล้วเขาก็ถามเสริมตัวเดียวเสริมที่เสริมแบบได้เลย
ทั้ง เออ เออ
แต่ว่าตอนนี้ย้ายข่าวเก่ายับขึ้น
คือว่าเฮาง่ายข่าวเก่ายับขึ้นหรือยับลงก็แล้วแต่
อืมย่นย่นเข้ากัน
อ่า
อืม
ให้มันทีหั้นนะ
โดยโดย
ตอนนี้มันห่างเป็นเมตรปลายพุ่นนะ
อ่า
แมทค้าเกือบบ่ถึงขึ้นไปขึ้นไปยาน
<laughs> ถ้า
เพราะว่า
ขึ้นยากได้แมทหนึ่งมันกว้างแมทปลายไปแล้ว
คือคืออันทั้ง
ตามธรรมดามันข่าวเรื่องข่าวย้ายข่าวมันก็บ่บ่น้อยกว่าแปดสิบเนาะแล้วก็บ่หลายกว่าเก้าสิบ
อืม
ก็อยู่ประมาณนี้อันนี้มันเมตรปลายพุ่น
โดย เอาสมมุติว่า เอ่อเรื่องอย่างนั้นเรื่องค้อนมันนี่ก็เอาระดับของ
อาจจะมีเกียนนิดหน่อย
ของมัน อืม
ถ้ามันดอกมันยังเขาก็จะได้เกียนใส่พัดลม
อืม
ไม่ได้เบิ่งด้วยฮะมันเถื่อ
สองมาก็ถึงว่ามันหักมันมันอย่างเขาก็ต้องได้เปลี่ยนออกอีกแน่เนาะ
แม่น
เฮาก็
เขาสิไปยึดเดิมๆเลยมันก็บ่ได้เด้อลุงหนวด
อ่า เฮาสิได้ผู้ดีก็บ่ได้เนาะ
นี่เขาเขาตัดมาได้เขาตัดไปแล้วมันรุดพอมุ้งยังซีไปมัน
แม่น
เออ
บ่ถึงเลยดึงๆออกให้บ่ได้ซ่อนเข้ามา
เพราะว่าจุดใดมันบ่ดีเขาก็ต้องแก้นะ
อืม
เขาได้ซ่อนไม้ใหม่นั่นบ่ถึง
เพราะว่าเขาเฮ็ดเขาก็บ่อยากให้มันเสียเฮาคือกัน
โดยโดย
คันเฮ็ดแบบอีได้อีเรือเขาก็บ่อยากเฮ็ด
อืมแม่นเข้าใจอยู่เพราะว่าเฮ็ดแล้วบ่อยากให้มันเสียชื่อช่างเนาะ
โดย
ถึงไงว่าง่าย อ่าเอิ้นว่าจั่งใดแบบว่าเรา กระตกกระเทินแล้วเฮ็ดให้มันงามให้เพื่อว่าอยากเพื่อว่าอยากให้มันดีขึ้นเนาะ
แม่น โดย คันว่าเฮ็ดแล้วมันบ่ดีขึ้นกว่าเก่าแล้วเราก็บ่ต้องเฮ็ดแล้ว
แม่นๆๆโดยโดยถูกแล้วอ้ายเว้าน่ะ
แม่นบ่ลุงหนวด
อ่าเอาจั่งซี้ ลุงหนวดสิ ขอถามสรุปเรื่องราคาก่อน
แต่มี
อ่า
ว่าอโลซิ่งโลด
อ่าเป็นมันเป็นเป็นออซิ่งอยู่แล้วแหละ
แสดงว่าเปลี่ยนข่าวใหม่ปัดลมได้ใส่ใหม่ได้
โดยเผลอๆในข่าวนี่จะได้มีการเปลี่ยนอีกซ้ำ พอบาดบาดเฮาม้างออกนี่เฮาสิเฮาเพราะว่าตอนนี้เฮาเบิ่งแต่ตาเปล่าเฮาบ่รู้ว่ามันสิหักมันสิห่าวแบบใด
โดย
แม่นบ่
โดย
แม่น
อืม
บางตัวมันอาจสิหักมันอาจสิห่าวก็มีเนาะ
แม่น
มันหาหนึ่งมาบ่มีชีวภาคเลยเฮือนเรา
แม่น
พอมันเวลาขึ้นก็สิอ่อนจะได้สิค้ำไปนำมาแหละ
อืม
คันว่าอะโลซิ่งเนาะ ย้ายข่าวขึ้นมาเนี่ยอาจจะใส่พัดลมใหม่ครับก็จะเอาราคาหนึ่งสี่ล้านห้า
สี่ล้านห้า
แม่น
อืม
มันอาจจะได้แป้งนี่มันถึงคันนั้นคันได้มากง่ายข่าวมันต้องได้ตอกอันพัดลมออกอาจจะแตกอาจจะใส่ใหม่
แม่น มัน ลุงหนวดอยากอธิบายจังซี่เด้อคือถ้าว่าสร้างเพิ่นได้เฮ็ดได้มากนี่ ข้าวที่มันมีอยู่นี่ก็บ่ได้รับประกันว่ามันสิได้สิใช้ได้ทุกตัว
อ่า แม่นแม่น
เนาะ
โดย
ยังบ่ยืนเบิ่ง
อาจจะมีการมันดอกมันหยังอาจจะได้ซื้อใหม่มาเปลี่ยนมาเสริมก็
โดย
ก็ถือว่าหลายชิ้นอยู่พอสมควรอีกเนาะ
โดย แต่ที่แน่ๆนะคือว่าพัดลมได้ซื้อใหม่อยู่แล้ว
พัดลมมันบางก็ใช้บ่ได้เนาะเขาเขา
อืม
โดย
ตอกแตกแล้วแต่ออก
โดย
พัดลมนี่ต่อออกก็แปลว่าแปลสภาพเป็นเศษแล้วแหละ เอาคืนบ่ได้แล้วพัดลม
อ๋อ โดยโดย
เพราะว่ามันบางมันเป็นแป้นฝาสมัยก่อนเพิ่นเลื่อยกันเส้นครึ่งอะนะ
อื
เอามาเฮ็ด
ม ก็คือสรุปราคาทั้งไอ้สร้างสรุปมาราคาแล้วเนาะสี่ล้านห้าสี่ล้านห้าแสนเนาะ
โดย โดยราคาสร้างอยู่สี่ล้านห้าแสน
อื มก็ถือว่า
ถ้าว่าแพงไปก็ผู้ใหญ่เพิ่นก็ว่ามา
เนาะสมเหตุสมผลพี่น้องเทื่อ
ให้เพิ่นว่ามาคือกัน โดย
คือว่าอย่างหนึ่งถ้าว่าเฮ็ดไปแล้ว ถือหูถือตาผู้ใหญ่เพิ่นเพิ่นอาจสิเพิ่มให้คือที่ผ่านมาเนาะ
คันว่าแพงไปก็ให้ผู้ใหญ่เพิ่นต้องตีมาคันว่าถูกไปก็ให้ผู้ใหญ่เพิ่นเพิ่มให้
อ่า เดี๋ยว <laughs> เออเอ้ย
คิดหยอกเอง เออ
เออ ก็เพราะว่าหนึ่งมามันก็ เป็นเรื่องธรรมดาเด้อเพราะว่ามันก็อาจจะได้เสริมหลายอย่างพี่น้องเว้ย แล้วก็ ลุงหนวดนี่ ถ้าว่ามื้อสมมุติว่ามีงบมาอีหลีเนาะ ถ้ามื้อได้เฮ็ดนี่ลุงหนวดนี่ อาจจะได้ซื้อข้าวมาเพิ่มซื้อขี้งัวมาเพิ่มซื้อ แป้นปั่นลมมาเพิ่มเนาะ จุดตัวตัวที่ว่ามันได้เพิ่มเลยเนาะ
โดย สิว่าบ่ต้องซื้อแล้ว
บ่ซื้อบ่
บ่ซื้อ
บ่เพิ่มก็ได้ ข้อยว่ามันคือ คืออันมีแล้วว่าแล้วว่ามันบ่มีพางบ่
บ่เขาบ่ได้ใส่บ่ได้ใส่
บ่มีสีฟาง
อ่า
สุขภาพ
มันมันมัน
ต้องใส่
ก็ได้ก็ได้อยู่แต่ว่าพอมันเป็นอโลซิ่งจริงๆมันบ่ได้หนัก
เออ เออเออ
แต่ตอนเราขึ้นเราก็ต้องค้ำค้ำไว้ตอนเราตอกแต่มันบ่ตกนะ
<laughs> อา
มันก็บ่หนักก็บ่ก็บ่เนาะแต่ตอนขึ้นแต่ไม้เราก็ไม้ใหญ่ไม้หนาสิ
อืม แม่นๆๆ
แล้วก็คันถ้าว่าซื้อเพิ่มก็ลุงหนวดก็บ่ต้องซื้อก็ได้เพราะว่าไม้เรือนเฮือนน้องพันก็สามเซน
อืมเรามาผ่าเอาบ่ก็
เอา
ให้มัน เผลอๆแน่ผ่าได้สองเส้นเนาะ
ได้แล้ว
ฮะบ่ได้บ่
กระเทินมา
แต่เทิน
ก็เทินที่บ่ได้ได้แต่หน้า ได้แต่เจ็ดเซนเนาะ
พา พาพาให้มันได้หน้าสิบ
อืม
ใส่บ่
เฮาเฮา
หนักเนาะ
เฮาก็เก็บใส่ไปนี่แหละบ่อยากให้มันนั่น
โดย ก็ถือว่าคือสรุปเอาแล้วเนาะ อ่าเป็น สอบหลังคานี่ทั้งไอ้สร้างเพิ่นคำนวณไปเสร็จแล้วพี่น้องก็เพิ่นเอานำอยู่สี่ล้านห้าแสนกีบก็ถือว่าบ่ถูกบ่แพงไปก็ถือว่าราคาย่อมเยาเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่า อ่าหางานทั้งไอ้อาจเพิ่นเฮ็ดเลยทั้งทีมสร้างเลยเนาะ
โดย
ก็สิ โอ้หลายมื้ออยู่เลยเนาะไอ้สร้างเนาะ
เพราะว่าเป็นอาทิตย์อาทิตย์
เออ มัน
พัดลมให้พัดลมใหม่
กว่าๆพุ่นแหล้ว
แม่นมันก็บ่ได้ง่ายพอปานใดเด้พี่น้องเว้ย
บ่ได้ง่าย
ตีไปสองอาทิตย์ไป
คันงานแก้งานแก้ยากงานเฮ็ดใหม่แล้วก็เทียบมันไป
อืม แม่น เฮาก็ บางเทื่อ
เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างบางเทื่อมันสิได้โยกเสาใหม่เสาหยังก็มีเด้ลุงหนวดเลย
อืม
มันสิได้ดัน
เขายันได้ได้เรียงฉากใหม่นะจับฉากใหม่เพราะว่านั่นมันสิมันสิลายไปทางข้างลายแห้งกันนะ
อืมเพราะว่าเฮือนเรามันอกสามเสียไปแล้วเนาะ
มันไปแล้ว
เออ
ไปเบิดแล้ว
มันไปละเอียงกันนะ
บางเทื่อเนาะบ่อย่างหนึ่งเทื่อสมมุติว่าอ่าเพิ่นให้เฮ็ดหลังคาแล้วอาจสิมีต่อเติมเข้าผาเข้าหยังให้เฮาก็เว้าบ่ได้เนาะ
โดยโดย
เผื่อว่าอาจสิมีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอยากชุดอยากซอยมาก็มีอีก
โดย โดยโดยโดย
ก็ว่ากันไปพี่น้องเว้ย
ถ้าว่า ถ้าว่าเฮ็ดแล้วก็ต้องได้โยกแล้วเสานี่ต้องได้โยกแล้วลุงหนวดบ่โยกบ่ได้ถ้าว่าเข้าฟ้าก็เข้าบ่ได้อีก
มันองศามันมันเสียไปแล้วเนาะมันบ่ได้สร้าง
แม่นแม่นแม่น
อืมฮะซะเนาะก็ถือว่ามีส่ำนี้เด้อเด้อ
โดย
อ่าขอบมุกขอบใจทางอ้ายสร้างเด้อที่อันให้ผมเอิ้นว่าจังไดได้รับคำตอบจากทางนะพี่น้องเอ้ยมีแต่มื้อนี้เดินทางปลอดภัยเด้อ
โดย
เมารถบ่
ขอบใจขอบใจ
มีหรือบ่อยากจะเมานะ
นี่นะ
ขี่รถจักรออกไปก็ได้กันเนาะ
<laughs>
เราตัก
คะแนนคะแนนว่ามีอะไร
เทลูกตาตามที่
ถ้าว่า
การเงินก็พอแล้ว
อัน
ตาดอมก็ติดยาว
อ่าทางเบาลีเพิ่นเข้ามารถเข้ามาบ่ได้ก็ทางไอ้มีกับไอ้งามงอนก็ขี่รถไถก็ได้แล้วไอ้อาจก็ข่อยขี่รถจ้ำข่อยก็ได้
อืมนั่นเลย
เอ่อซ้อนออกไปก็ได้สั้นก็ได้
ก็อันนั้นแหละเขาก็จะมันเป็นห่วงเรานะ
เพื่อ อ่า กันกันนอกๆพี่น้องเว้ย
กัดนอกดีกว่า
<laughs>
เกิดเมื่อฮอจิโนแล้วฝนห้ำลงอีกก็ทั้งสั้นลงอีก
เออ เออ อ่ะแต่เนาะก็มีแต่เดินทางปลอดภัยบ่แดงเนาะ
เออ
โดยโดย
โดนเติบแล้วครับว่ามีความคืบหน้าจังใดก็ข่อยสิ
ประสานงาน
โทรบอกเจ้าอีกว่าเออว่าในราคานี้ทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็พร้อมที่จะอ่าที่ให้เฮ็ดเนาะจังใดข่อยก็สิโทรบอก
โดย
อีกทีหนึ่งเด้อ
โดยโดย
โดยโดย
อ่าเนาะโดยโดยโดยอ่าสำลายเด้อบัดเด้อ
ขอบใจเด้อทางเอฟซีทางลุงโนดเด้อ
สบายดี
โดยโดยอ่าอ่าตัดภาพมาเบิ่งทางตัวเฮือนตัวซานของพี่ตู้เพิ่นพี่น้องเว้ย
นั่นแหละเป็นอย่างเขากำลังสิรอ
เนาะว่า
คือสุดท้าย
แล้วก็คือเห็นนะพี่น้องนะเบิ่งเนี่ยนะอันว่าเอาผ้าบัดคลุมไว้พี่น้องเว้ยอืมอ้ายเนาะอ่าอืมมาเบิ่งทางหลังคักพี่น้องไอ้พุ่นน่ะมันมักมืดพี่น้องพี่น้องเพิ่นอาจจะเห็นบ่บุพี่น้องมืดพี่น้องบรรยากาศมันแบบว่ามันฮะนี่
แม่ว่าสิบ่พอเฮาได้
เนาะก็ดีอกดีใจทั้งน้ำแม่ตู้เพิ่นเนาะพี่น้องที่ว่ามีทางผู้ใหญ่ใจดีอยากชดอยากซอยอ่าซ่อมแปลงเฮือนซานให้ทั้งแม่ตู้เพิ่นอยู่เนาะก็ขอบคุญขอบคุณเด้อผู้ใหญ่ใจดีเด้อเนาะที่มีใจบุญใจศรัทธาอยากชดอยากซอยคนที่ทุกข์ยากลำบากเนาะพี่น้องอ่ะถ้าสมมุติมีคลิปนี้นึกว่าก็ขอจบคลิปปิดคลิปไปเด้อพี่น้องเนาะอยู่ดีมีแรงร่ำรวยเพียงปังบัดจุกุจุคนจ้ะสำหรับคลิปนี้สบายดี